วันที่ 10 มิถุนายน 2563 นายสมเจตน์ สวาศรี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยคณะกรรมการลงพื้นที่ประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5ดี พรีเมี่ยม ประจำปีงบประมาณ 2563 ณ กศน.ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการศึกษากศน.อย่างมีคุณภาพ โดยเน้นการพัฒนาทั้ง 5 ด้าน ด้านที่ 1 ครูดี ด้านที่ 2 สถานที่ดี ด้านที่ 3 กิจกรรมดี ด้านที่ 4 เครือข่ายดี และด้านที่ 5 นวัตกรรมดี โดยมีนายสมมาตร คงชื่นศิลป์ ผอ.กศน.อำเภอสามพราน และภาคีเครือข่ายกศน.ตำบลกระทุ่มล้ม ให้การต้อนรับ